สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าทุนดีพาเพื่อนๆมาเที่ยวตลาดไทยยวนนะคะ ชุมชนกาดวิถีชุมชนคูบัว ห่างจากตัวเมืองราชบุรีแค่กิโลกว่าๆมาเจอของชอบค่ะ ทองม้วนหอมตลบอบอวนไปทั้งตลาดเลยอะ คลิปนี้ป้าจะทำพิเศษเพื่อ ป้าอ
เอา
ยูทูบเบอร์ป้าอ
จ้าจ้า
ถุงเท่าไหร่จ๊ะ
170 บาทค่ะ
เอาถุงไส้เค็มเนาะ
ได้ค่ะ
แล้วไส้เค็มไส้เค็มไส้หวาน
เค็มค่ะเค็มค่ะ ถ้าหวานจะเป็นแบนๆค่ะ
มี แล้วไม่มีปนกันเหรอ
ปนกันกลิ่นมันจะคนละอย่าง
อ๋อเหรอ
เพราะหวานมันจะน้ำตาลโตนดอย่างเดียว ถ้าเค็มมันจะมีผักชีกระเทียมพริกไทยค่ะ
อืม
มีเกลือนิดนึง
แต่เลิกขายทุกทีใช่ไหม
ไม่ค่ะไม่เลิก
เอามาทีละไม่ตอนนั้นไม่เห็นมีเลย
หนูหนีเที่ยว
มา อ๋อมาทีละไม่เจอสักที
หนูหนีเที่ยวกี่ถุงดีคะ
ถุงนึงว่ะ
ถุงหนึ่งได้ค่ะ
ถุงเท่าไหร่อ่ะน้อง
170 บาท
โหถูกจังเลยอ่ะ
ไอ้นี่อะไรเนี่ย
จ๋าปีโป้กรอบค่ะ
ป้าทุนดี แกมีเรื่องเล่า เรื่องหนักเรื่องเบา แกก็เล่าเล่าไป เรื่องพืชเรื่องผักเรื่องผักอาหารจานหลัก แกชอบกินผัก แกก็เล่าเล่าไป ป้าทุนดี แกเที่ยวมาเยอะ
ป้ามาสะดุดตากับผ้าไทยยวนผืนนี้ค่ะ ลวดลายแปลกๆนะคะ ป้าพยายามจะถาม เจ้าของร้านน่ะว่าลายอะไรบ้างเขาตอบป้าไม่ได้อะได้แต่บอกราคาค่ะว่าผืนนี้ราคา 17,000 ค่ะ ป้าเห็นความวิจิตรแล้วก็เวลาที่ใช้ในการทอและจกอ่ะ ป้าคิดว่าไม่แพงเลยอ่ะนะคะ เพราะเขาใช้เวลาหลายเดือนมากเลยค่ะ กว่าจะได้หนึ่งผืน มาถึงตรงนี้ก็เจอของชอบค่ะ เป็นกุ้ยช่าย ข้าวเกรียบปากหม้อนะคะ เขาเรียกอะไรป้าก็เรียบเรียงไม่ค่อยถูกนะ แต่วิธีการทำเหมือนข้าวเกรียบปากหม้อ แต่ไส้อะค่ะ เป็นไส้กุ้ยช่าย เขาผสม ไส้ให้ได้รสชาติที่ต้องการนะคะ ส่วนแป้ง ป้าถามแล้วค่ะ เขาจะผสมด้วยแป้งข้าวเจ้า แป้งมัน แป้งเท้าใหญ่ม่อม ซึ่งสัดส่วนเนี่ยกว่าจะ ได้ลงตัวเขาต้องลองมาหลายครั้งนะ ป้าก็ไม่จู้จี้จุกจิกหรอกค่ะ อุดหนุนมา2กล่องนะคะ ในราคากล่องละ 35 บาทมั้งนะคะ แต่อร่อยคุ้มค่ะ ต้องทานร้อนๆนะ แล้วก็น้ำจิ้มอร่อยมากอ่ะ ป้าก็ไม่ได้เน้นย้ำว่าน้ำจิ้มอ่ะทำมาจากซีอิ๊วยี่ห้ออะไร เหมือนที่ป้าเคยไปทำคลิปทั่วๆไปการทำกุยช่ายนะคะ คลิปแจกสูตรกุยช่ายในตำนานเมืองราชบุรีของป้าเนี่ย มีผู้ชมถึง 170,000 ครั้งค่ะ ป้าดีใจจังเลยอ่ะ ทำให้การขายกุ้ยช่ายของเจ้านั้นนะ รุ่งโรจน์จริงๆค่ะ ตอนนี้เขาต้องร้องขอชีวิตละ ว่าทำแทบไม่ทันนะคะ ตลาดไทยยวนคูบัวเนี่ยมีของน่าสนใจหลายหลายอย่างเลยค่ะ บางวันจะมีคนแน่น บางวันก็มีคนน้อย แต่โดยเฉลี่ยแล้วแม่ค้าอยู่ได้ประมาณสัก 20 ร้านน่ะ ป้าพยายามนะคะว่าจะทำให้เขามีผู้สนใจมากขึ้นน่ะ จากคนในราชบุรีเองแล้วก็คนที่มาเที่ยวจากจังหวัดต่างๆนะคะ วันนี้เห็นพระคุณเจ้าตั้ง3คันรถนะคะ ป้าทุนดีถามแล้วบอกว่ามาจากจังหวัดสุรินทร์ค่ะ พระคุณเจ้าก็เดินชมแบบสงวนทีท่าตามจริยาวัดนะคะ
ชื่อพิกุลค่ะ
ฮาน ฮานใช่ไหม
หานค่ะ
ฮานกุยช่ายปากหม้อแม่พิกูล
ค่ะหาน
ปิดท้ายด้วยร้านผ้าที่ขายดีที่สุดในตลาด